สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม 2567 กันกับตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567
ก็กล้าซื้อ
ควายก็อยู่ทั้งรถพี่น้อง บ่ทันลงอยู่ มันก็อยู่ทั้งรถคนก็มาซื้อมาขายหลายอยู่คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ช่วงเช้า ตัวงามๆ สวัสดีครับพ่อห้อยหมู ไม่ได้
ที่ตัวเดียวนี่
ตัวเดียว จักบาทอะไรเนี่ย
17,500
17,500ของพ่อหมูห้อยหมูร้อยเอ็ด
ตัวแม่
ตัวเมียต่างหากโอ้สีเผือกหมื่นกว่าบาทงามเนาะเขา
ถ้าที่มีผู้ซื้อไปถวายวัดเขาพรรษา
<laughs> ถวายวัดของภาษาพนะพ่อหมู <laughs> หมื่นกว่าบาทเนาะพ่อหมูเนาะ เอาเบอร์โทรพ่อหมูนี่
082
082
848
848
0138
0132เอาพ่อห้อยหมูละเอียดเด้อพี่น้องตัวเมียงามๆแล้วเป็นลูกผู้ใดพ่อหมูรู้บ่
มันเป็นลูกกันโอ้ยจะเป็นลูกผู้ใดผู้บ่จักแต่ว่าหาเทียงเขาพรรษาผู้อยากซื้อไปถวายวัดวะ
ลูกผู้ใด คืออยู่นี่เนาะเอาไปแปลกไป
ไปพระจำวัดจนมีผู้เลี้ยงเนาะ
<laughs> ไป แม่นอยู่ <laughs> หาเบียกให้เฮ็ดนี่เนาะหญ้าก็กำลังหลายบ่ <laughs> เอา
อย่าเดินภาษาบ่เอิ้นว่าอยากหรอวะ
นั่น แม่นอยู่ความหมอยหมูกะเราก็บอกไปเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามชมเราเด้อนี่แม่นึงเนาะ เปิดไลฟ์วันไหนครับพ่อนี่ห้อย
40,000 กว่าครับ47,000
47,000ลูกตัวเมียเนาะ
ตัวแม่ครับ
ลูกผู้ใดอะ
ลูกไม่ครับ
ลูกไม่เนาะแล้วลูกกี่ตัวละครับนี่
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวแล้วเนาะลูกสองตัวแล้ว สูงก็ประมาณ100
16,500
นี่สูงประมาณ143 37 37ถึงเยอะเนาะ36 37ลูกตัวเมีย ลูก
139ครับ
139โอ้139ตัวงามพี่น้องอ๋อเบอร์นะครับเบอร์มีเบอร์ปะ
091
091
360
360
3477ครับ
3477เอาโทรเข้ามาเด้อควายเพิ่นเข้ามาพี่น้องการซื้อการขายก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องควายก็หลายคือเก่าพี่น้อง หลายอยู่หลายบ้านเอาไป มันมีช่วงนี้เป็นช่วงทางเขา ควายก็มาครบอยู่พอหอยเพิ่นก็เคยมาเพิ่นก็มาคือเก่านี่ก็ตัวนี้งามคือกันนี่พี่น้อง เจ้าว่าเจ้าของไปเลยเป็นตัวผู้พี่น้องตัวผู้นี่ โอ้ตัวนี้งามดีตัวผู้บักใหญ่เด้นี่ สูงประมาณ145ถึงนี่พี่น้อง145ถึง แต่บ่หูยกเจ้าของนี่เขาก็เหลี่ยมยบๆเลย นี่ตัวนี้ก็แม่ใหญ่พี่น้องนี่ก็แม่ใหญ่คือแม่นม่านทองอยู่เลยบุนี่ ตัวใหญ่ตัวนี้ก็สูง145ถึงคือกัน แต่ว่าเจ้าของผู้ใดบุ ควายก็หลายอยู่ ตัวงาม ตัวนี้สีงามดีอยู่พี่น้องตัวนี้ก็งามอยู่ ตัวนี้ก็งาม ตัวนั้นก็งามตัวนี้ก็สูงดีอยู่นี่ ตัวนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวเมียนี่ ตัวเมียพี่น้องตัวผู้โอ้ย ตัวเมีย ตัวนี้ ตัวงามดีอยู่ควายผู้ใด เปิดไลฟ์ไปไหนครับพ่อห้อยนี่ ฮะ
ตัวนี้70,000
ตัวนี้70,000ตัวนี้เด้
ตัวนี้85ครับ
ตัวนี้85,000กับ70,000เนาะ โอ้เราเป็นลูกผู้ใดล่ะ
ตัวนี้ลูกเบิ่ม
ตัวนี้
นี่ลูกเต้าจะเลย
ลูกเก่าเจริญโอ้มังพี่น้องข้าวใหญ่ดีอยู่พี่น้องแข้งขาเย็นเหยียดงามดี โอ้สีก็งามดี คือควายแฝดเนาะ คือควายแฝด ลูกเบิ่มก็ลูกเก่าเจริญโตงาม พี่น้อง สูงหลายปานใดครับนี่ สูงหลายปานใด
นี่140 142
อันนี้ 140 142พะนะพี่น้องตรงงาม มีเบอร์บ่พ่อห้อยมีเบอร์บ่
081
081
458
458
6063
6063โตเข้ามาเด้อค่อยๆพี่น้องค่อยคนพี่น้องโตงามพี่น้อง
แนมกล่องเลยแนมกล่อง
งามดีพี่น้อง แม่งเอามาตัวลูกมานี่
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนี่ยเห็นบ่หลายไปเลยตัวเดียวเนี่ย ฮะ
39,000ครับ
39,000อันนี้เด้ อันนี้ตัวผู้อ่ะ
ครับ
โอ้ตัวผู้ก็งามดีเนาะลบลูกผู้ใดตัวผู้ตัวนี้
อัน ยังไม่ได้ใบเรื่อง
อ๋อไม่ได้ใบเนาะอันนี้ท้องไปนี่ตัวนี้
ตัวนี้มันเหรอครับ
ท้องผสมยังไงครับ
อัน
ผสมเรียบร้อย
พี่ชาผสมยังไงนี่
ตัวนี้ใหญ่พี่น้องเราค่านับเงินอยู่เนาะเอามีเบอร์ป่ะครับมีเบอร์มายังคอยโทรเช็คก็ถามมันไปเนาะ
แล้วนับเงินอยู่ เบอร์ห้อยหมูเลยครับ
เอาเบอร์น้ำห้อยหมูเนาะน้ำพอห้อยหมูไอ้ควายเปลือกนั่นนะพี่น้อง ของพอห้อยหมูอันนี้ก็ควายห้อยหมู <laughs> ควายห้อยหมูเราให้ ลูกหลานจับให้เนาะลูกเนาะ มันพอเอ้ยนี่คนกำลังขนลงพี่น้อง กำลังเอาออกเอาอย่างลงรถ ช่วงเช้าพี่น้อง ผู้เพิ่นได้ขายเพิ่นก็ได้ขายกันอยู่เด้อพี่น้องซื้อขายกันซื้อกันขายไปอ๋อ แม่นี่ก็ใหญ่อยู่พี่น้องนี่ ใหญ่สูงกว่าประมาณ145 46ถึงนี่50ก็ได้อยู่ตัวนี้แม่นี่ใหญ่ มีลูกตัวเมียพร้อมแต่ว่าเจ้าของผู้ใดบ่โอ้จืนพี่น้องจืน แนวอยากแนวกินก็มีเด้อพี่น้อง ปิ้งไก่ปิ้งหยังมากอ่ะมีคือกัน จืนพี่น้องจืนฝนก็ตก พอดีเข้าพรรษาแล้ว มื้อนี้ก็เป็นวันพระ เริ่มเข้าพรรษาเด้อพี่น้องนี่แม่นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้คือสิได้ขายกันแล้ว เดี๋ยวมันก็มาหาซื้อควายเนาะพี่น้อง ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ ฮะ
10 12
12ตัวได้12ตัว เป็นไงหายังไงนะ <laughs> ยังทันมาพันปวก <laughs> อ๋อ โอ้ควายก็ บ่ทันหนาปานใดพี่น้องเพิ่นกำลังขนเข้ามาอยู่ อันนี้ก็แม่ลูกคือสิได้ขายกันแล้วนี่ อันนี้ได้ขี่ทั้งที่ได้ขายกันเลยเนาะแสดงว่าทรงเวียดทรงเวียด ทรงเวียดอันนี้ก็ ส่งเวียดนามเพิ่นก็มาซื้อมายังไป ตัวนี้ก็ตัวผู้ใหญ่เลยพี่น้องยืนอยู่ ควายก็ช่วงเช้าควายก็กำลังเอาลงรถอยู่พี่น้อง มันก็บ่ทันหลายปานใด โอ้ตัวเผือกตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวเผือกตัวนี้ตัวใหญ่แต่เป็นตัวผู้ ยังเอามาตัวมาเนี่ย อันนี้ของไผ ไป บรรยากาศซื้อขายควายกะอันนี้เราพี่น้อง โอ้ใหญ่ๆนี่หลายปานใดพอเนี่ย คือใหญ่คักฮะ
150,000
โอ้นี่150,000พี่น้องตัวผู้เนาะแล้วลูกผู้ใดล่ะ นี่
ซื้อมันเตะ
ครับซื้อวางเลยนี่
บอกยังนอนลืม
ลืมไปนะ150,000ป๊าดหนาว่ามันสิขึ้นแล้วมันสิหาแล้วตัวเนี่ย มันสิหาแล้วเนาะ150,000พะนะ โอ้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ สูงหลายปานใดพอนี่
155
155พะนะป๊าด115 115 15เผือก150,000พี่น้อง
เปิดไว้150,000
150,000เนาะพอเนาะต่อรองไปเนาะพอเนาะควายเอามาแล้วใส่พอนี่ ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะกาฬสินธุ์มีเบอร์โทรพอ ขอเนี่ยครับ
062
062
49
249 045 045ไปโทรมาเด้อพี่น้อง
104
อ๋อ1045อ้าวนี่ตัวใหญ่พี่น้อง ผู้ใดสนใจเป็นพอผอกพอพันคุ้มผง150,000ต่อรองไป ต่อไปต่อมาก็สิ พ่อได้อยู่ค่าผสมก็สิหลายบาทอยู่ไทยก็ใหญ่ดีอยู่พี่น้อง ไทยก็ใหญ่ดีอยู่ โอ้ไทยกว้าง ความสูงกับหางก็งามดีอยู่ ทำก็ ใส่กับเบี้ยงกันดีอยู่ อ่ะตัวเก็บตัวถามพอหอยเป็นเด้อจะตอบก็ส่งกับ บอกว่ากันไปพี่น้อง การซื้อการขายควาย เห็นไหมพอมาตัวมานี่พอ มาตัว
สามตัว
นี่เห็นบ่ตัวหลายไปไหนนี่แม่นี่ อ๋อตัวผู้วัดบ่นี่แม่ตัวผู้องนี่กับตัวผู้กันโอ้เอาตัวผู้มาขายเนาะ เอาระบายออกไป เดี๋ยวเบียดมันก็มาเอาดอกตัวผู้นะ ตัวผู้พี่น้องตัวผู้ เจนพี่น้องเจนอยู่ แม่นี่เจ้าบาทอยู่ จักบาทละครับพ่อแม่นี่
เนี่ย
ครับผม
เท่าหนึ่งเท่าหนึ่ง
21 20,000 20,000 20,000แม่ลูกเนาะ
20,000
อ๋อนี่20,000แม่นั่นเด้
โอ้แม่นี่เท่ากว่าคือกัน
อันนี้สาวกลัวคือกัน นี่ เราเลี้ยงลูกจักตัวละพอนี่ ฮะ
เนี่ย ลูกสาม
ลูกสามแล้วเนาะมีเบอร์โทรพอ
โอ้ยเหลือโทษกว่าที่บ่ได้
นี่ลูกก็ ตัวผู้ลูกตัวผู้พี่น้องลูกตัวผู้นี่เศร้าหนึ่งพะนะ งามๆเลยนี่
ขายเดี๋ยวนี้
เราจะขายเดี๋ยวนี้เนาะ
มีคนซื้อ
มีคนซื้อ ผู้ใดงานสนใจ
ต่อได้ไหมคน
ต่อไปเนาะพอเนาะ
สองตัวบ่ถูกใจขายแต่แม่ขาย
ครับ ว่าดู งานอยู่หามันตุยชุดนี้เบิดไปก็หาไม่ก็ยังคอยบอกกันอีกเนาะพอเนาะโทรบอกโทรว่าโทรเจก็หากันไปพี่น้องการซื้อการขาย
เขาโทรมาเดี๋ยวนี้
แม่นหาคนโทรมาเดี๋ยวนี้ 065 01 01 93107อ้าวโทรเข้ามาเด้อ
เนี่ยเดียวกันแล้วบอกว่านี่
เอาเบอร์เดียวกันเนี่ยบอกร้อนนี่พี่น้องเบอร์เดียวกันเนี่ยมาแต่ย่างตลาดพี่น้องมาแต่ย่างตลาดควายแล้ว เบอร์เดียวกันหมดละพี่น้อง โอ้ควายก็เริ่มแน่นแล้วพี่น้องเริ่มแน่นแล้ว เอาเห็นเลย <laughs> เอา ไปจูงไปมาหลายไปไหนล่ะครับเนี่ย หลายไปไหนเนี่ย
20,000นี่ล่ะ
20,000ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย20,000โอ้แม่สาวมันปะ
แม่ลูกขายลูกแล้วครับ
อ๋อขายลูกแล้วนี่โอ้เราได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวเนาะนี่เนาะสูง135ถึงอยู่เนาะ135ถึงอยู่ ลูกตัวเดียวมีเบอร์ปะครับมีเบอร์ปะ
85
085
218
218
9591
เนี่ยก็
9591
9591เอาโทรเข้ามาเด้อควายนี่ลูกตัวเดียวพี่น้องเราขายลูกไปแล้วเรียบร้อยแล้วมีแน่แล้วเนาะเหมือนมันยังกับโทรเช็คโทรบอกโทรว่ากันไปควายนี่ เราก็ประมาณนี้เราพี่น้อง เอา ไปมันหอยมัน โอ้อันนี้ก็สเปรย์ฉีดแล้วนี่เรียบร้อยแล้วนี่จักบาทคุณบุ นี่ก็เรียบร้อยเลยเนาะ เอาตัวผู้มาขายบ่พ่อมื้อนี้ มีแต่ตัวผู้เนาะมื้อนี้เนาะมีแต่ตัวผู้ต้องว่ากันไป อีกแม่หนึ่งเนาะนี่เนาะ หลายไปเลยครับแม่นี่ชุดนี่แม่ห้อย
35,000จ้ะ
35,000ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้จ้ะ
อ๋อลูกมันบ่นี่
แม่นจ้ะ
อ๋อแม่ลูก
กินนมอยู่
อ๋อกำลังบ่ทันโซ่นมเนาะ บ่ทันโซ่นม35,000บ่
35,000ต่อรองได้
35,000ต่อรองไปแล้วลูกก็งามเดียวลูกตัวผู้เนาะ
จ้ะ
ลูกตัวผู้นี่พี่น้องเอามีเบอร์ว่าไม่ห้อย
นี่093
093
092
092
4352
4352เอาโทรเข้ามาเด้อควายเราพี่น้องแล้วลูกเราเลยลูกเจ้าตัวละครับนี่
สิบ่มันตัวเดียวนี่บ่จ้ะ
ลูกตัวเดียวนะถามกันแล้วเอ้าโทรเช็คโทรถามกันเด้อพี่น้อง มันมาพี่น้อง โทรเช็คโทรบอกกันไปควายเป็นกะสิเอามาเป็นกะสิได้ขายเยอะพี่น้อง การซื้อการขายมันก็เป็นตามนี้แหละ นี่กับแม่ลูกลูกกับตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่คือสิได้ขายกันแล้วพี่น้อง เวียดนามก็มาหาซื้อหลายอยู่พี่น้องมาซื้อหลายนี่ก็สเปรย์ฉีดนี่คือสิได้ขายแล้วนี่ก็ตัวผู้บักใหญ่เด้นี่ หลายเป็นไหนบุตัวผู้ตัวนี้ ตัวผู้ใหญ่ๆ นะ ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพ่อเนี่ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อลูกก็ลูกผู้ใดเลยนี่
เพิ่มจูเนียร์
โอ้ลูกเบิ่มจูเนียร์ปล่อยหลายไปไหน
ห้อง35
โอ้35,000สูง145ถึงบ่ถึงยังไงเนาะ45 150พุ่นน่ะ45 45ขึ้นอยู่40ขึ้นอยู่ โอ้ลูกเบิ่มมาดิ อ๋อ30,000เท่าไหร่ก่อน
35,000
35,000มีเบอร์ป่ะครับ
มี
เอาเบอร์ไหน
086
086
218
218
3789
3789เอาโทรเข้ามาเด้อลูกเบิ่มจูเนียร์เนี่ยนี่เราขายพี่น้องเราขายแต่ไม่ยั่งก็โทรเช็คโทรบอกโทรว่ากันไปฮะ ควายพี่น้องบรรยากาศซื้อขายควาย แม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้แม่ใหญ่นี่หลายเลยพอนี่แม่ใหญ่นี่ 65,000เนี่ยมาลูกอ่ะ
บ่เป็นแม่ม่าน
โอ้แม่ม่านเลี้ยงเดียวผสมยังไงเนี่ย65,000เนี่ย
สมบ้าน
โอ้บ้านๆเนาะปื๊ด อยู่ออกกับตัวนี้เนาะ
ใกล้ละ
ท้อง ลงแล้วพี่น้องท้องลงแล้ว สะโพกก็เริ่ม สิลั่นแล้วเนี่ยเริ่มลั่นแล้วสะโพก 65,000แล้วอีกลูกกี่ตัวละพอ
ว่าอยู่ต้องไฟได้สอง
อยู่สองเดินมาอีกตัวนึงเนาะต่อรองไปนะพอเนาะผู้ใดสนใจก็โทรเช็คโทรถามพลอยเพิ่นเด้อนี่ ต่อ
มันบ่ได้ไล่มันปล่อยเท่กันรถ
ปล่อยได้กันเลยไปนะ <laughs> ท้องเช็คเดือน
จกมึงเอาแต่ว่าท้องแท้รับประกันท้อง
ท้องแท้รับประกันท้องพะนะ โอ้รับประกันท้องเด้อพี่น้อง
ปล่อยเท่น้ำกันรถ
โอ้ใหญ่เลยท้องมันใหญ่แล้วมันนี่แล้วนี่
สมดียื่นแล้วว่ามันราคาของได้บ่สม เจ้าบ่าลายครับ อยากของ15,000ต่อได้
ต่อได้พะนะเอามีเบอร์โทรบ่พอ บ่มีเนาะเราบ่มีเบอร์โทรเราออกมาขายพี่น้องอ่ะ เราสิขายอยู่สนาม บางคนก็บ่ได้ถือโทรศัพท์นะเอาตลาดควาย ชมพู่บุตรร้อยเอ็ด ตามนี้ก่อนพี่น้อง ตัวผู้ตัวเมียล่ะพ่อนี่ นี่ ตัวผู้ตัวผู้เนาะไม่อย่างน้อยนี่ เอ๊ะเอ๊ะ เป็นตาให้เลยเนาะ
แม่งไปสีเฮ็ดหยัง
เฮ้
เขาบอกลิ้นยาออกนั่น จักบาทที่ซื้อเว้าหมองเดียวโลด เขาให้หลายกว่านั้น
สิซื้อกันอยู่พี่น้องสิซื้อกันอยู่
เขาให้ 2,000อยู่
อ่ะตลาดควาย ชมพู่พุทธละเอียดเอาตามนี้ก่อนพี่น้องคลิปแรกก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ